มาดูวิธีงัดยางเข้าขอบกระทะกันนะจ๊ะ เป็นรถไถขนาดเล็กจ้า มามา มาดูกันนะจ๊ะ ใครไม่เคยทำมาดูไว้จ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า คลิปนี้ก็มาเจอกันกับเจ๊ตุ๊กตาการยางอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้เจ๊ตุ๊กตาจะพาทุกท่านมาดูวิธีประกอบยางในและยางนอกรถไถขนาดเล็กนะคะ วิธีทำและขั้นตอนการทำก็จะไม่ยุ่งยากนะคะ แต่ว่าจะใช้เวลานิดนึงค่ะ ใช้ความละเอียดเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเราต้องระวังจุบยางนะจ๊ะ มันเป็นอะไรที่ต้องระมัดระวังนะคะ อันดับแรกช่างของเราก็กำลังแย่จุบยางขึ้นมา หมายถึงเสียบ เสียบจุบยางขึ้นมาในรูเห็นไหมคะ เห็นรูเล็กๆไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ เห็นไหมคะ เห็นไหม เห็นไหมเอ่ย นี่ ดูใกล้ๆนะจ๊ะ แล้วก็ใช้แหวนนะคะ แหวน แหวนจุบยางนี่แหละค่ะ แหวนมันเป็นยางรถไถเนาะ มันจะมีแหวนด้วย ใช้แหวนหมุนเข้าไปแล้วก็ล็อกไว้ให้เรียบร้อยนะคะ นี่ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็มายัดยางในกันจ้ะ อ่า ค่อยๆยัดเข้าไปนะคะ เวลาถอดให้เราดึงทางที่ไม่ใช่จุบยางออกก่อนนะคะ แล้วเวลาประกอบเราต้องประกอบจุบยางเข้าก่อน อ่า มันจะสลับด้านกันนะคะ เหมือนเหรียญนะคะ สองด้านเนาะ สำหรับช่างใหม่ๆ และว่าแบบใครๆที่อยากทำเองนะคะ นี่คือเทคนิคง่ายๆ ทุกขั้นตอนนะคะ สำหรับเจ๊ตุ๊กตาการยางเนาะ ใครที่ชอบวิชาช่างแบบนี้ก็เข้ามาดูได้นะคะ นี่งัดเข้านะคะ ทีนี้ใช้ปลายเหล็กงัดยางที่ทู่ๆนะคะ แหลมๆไม่ได้เด้อ ดูด้วยนะคะ แบบว่าถ้าแหลมๆเข้าไปมันอาจจะไปโดนยางในรั่วอีกก็ได้ อ่ะ แล้วก็อย่าแหย่เข้าไปลึกนะคะ ให้เอาเข้าไปนิดเดียวเนาะ ตรงขอบยางต้องเซฟนิดนึงค่ะ ไม่งั้นมันจะยุ่งยากนะคะ หลายขั้นตอน ถ้ารั่วเราก็ต้องถอดมาปะอีก เสียเวลาจ้ะ นี่ใกล้แล้วนะคะ อ่า อีกนิดนึง อีกนิดนึง อ่า ต้องเคาะไล่ยางด้วยนะคะ ไล่ ไล่ให้แบบว่าอยู่เป็นวงดีๆเนาะ ไม่ไปกอดกัน ไม่ไปขอนอยู่หม่องเดียวกันนะนะพี่น้อง เออ ใส่ภาษาไทยขอยก็ใส่บ่เป็นเนาะ เอาภาษาบ้านข่อยนี่แหละพี่น้อง นี่ใกล้จะเสร็จแล้วนะจ๊ะ คลิปนี้เจ๊ตุ๊กตาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนะจ๊ะ ขอบคุณจ้า